โอเคครับก็สวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 13 on Channel อีกเช่นเคยนะครับผม ตอนนี้เรามาอยู่กันในเกม eFootball นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมา สอนอัพ โยฮันคลับนะครับ Legendary นะไม่ใช่ Icon Legend นะฮะ เป็น Legendary นะ การ์ดสีเหลืองๆไม่มีพื้นหลังสีชมพูนะฮะเป็นการ์ด Legendary ธรรมดาเลยนะ เราก็จะอัพโยฮันคลับเนี่ยให้ตัน100นะครับนักตันไหมไม่ตันนะ เรียกว่าให้ถึง100ก็แล้วกันนะครับ เพิ่งหาสูตรเจอเมื่อกี้เลยนะเดี๋ยว หาโยนครับโอเคเจอแล้ว กดเข้าไปนะฮะอัพเวลให้เต็มก่อนนะทุกคน โอเคเข้ามาครับ เราจะต้องอัพplayer stat นะผมอัพไปแล้ว dribbling 1 <laughs> ผมอัพไปแล้วนะ โอเค คือมันง่ายมากนะเดี๋ยวลองอันนี้ดูก่อน นี่ครับได้97นะ คือตอนแรกอะ่ะผมทำไอ้แบบเนี้ยได้แค่96เองนะฮะแต่ตอนนี้ได้97ผมก็เลยหาวิธีดูนะว่า มันมีวิธีไหนไหมที่แบบ ทำให้มันได้97เหมือนกันนะ ผมก็เลยทำวิธีนี้นะครับ อ่ะแป๊บนึง ตอนแรกมันเป็นแบบนี้นะ แต้มที่มันแนะนำนะครับ ผมก็เลยเอาออก2นะครับสำหรับไอ้ lower body เนี่ย ผมเอาออกไป2แล้วผมก็เพิ่มไอ้เด็กอะไรเนี่ยอีก1ครับจำเลขนี้ไว้นะ จำเลขนี้ไว้นี่ดูได้97เหมือนกันนะ แล้วมันก็จะเหลือแต้มอีก1แต้มนะครับเอาไปอัพplayer style นะเอาไปอัพสไตล์ของนักเตะนะครับผม นี่ กด confirm ไปเลยฮะ ใครดูไม่ทันก็ stop เลยนะแล้วก็stop แล้วก็แคปหน้าจอได้นะฮะ นี่ ผมก็อัพ player style ไป เป็น90นะครับ stat 97แล้วก็เหลือแต้มอัพplayer style ด้วยนะถือว่าคุ้มมาก <laughs> สูตรนี้คุ้มมากลองเอาไปทำกันดูได้นะครับ หรือใครมีวิธีอื่นก็เอามาแชร์กันได้นะในคอมเมนต์นะครับอันนี้ผมเพิ่งเจอผมก็เลยรีบมาทำคลิปให้ดูนะครับผม นี่ เอาเข้าให้ดู นี่100 100ทุกตำแหน่งนะครับในเกมรุกนะ ไม่ว่าจะเป็น CF RWF LWF หรือ AMF เนี่ยหรือ SS เนี่ยมันเต็ม100หมดเลยนะครับ ถ้า สไตล์ทีมเนี่ยมันอยู่ประมาณ99แล้วก็100เนี่ยยังไงก็เต็ม100นะครับผมโอเคนะฮะ ก็ลองเอาไปทำดูกันได้นะ ก็ stat ของนักเตะก็ประมาณนี้นะส่วนมากก็จะเน้นการครองบอลนะครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็มีแต่เท่านี้นะครับ ถ้าหากใครชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปกันด้วยนะฮะโอเคเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย